ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการปอกหวายครับ อันนี้ปอกสดๆ จากไร่เลยครับพี่น้อง ปอกแบบง่ายๆ ครับ วิธีปอกหวาย เฮาก็เหลาเอากาบมันออกก่อนพี่น้อง นี่ครับ ปอกแบบง่ายๆ ครับ เบิ่งเนี่ย อันนี้หวายที่ทาปอกครับพี่น้อง นี่ แล้วเราก็ตัดตึ๊บ แล้วเราก็แกะออกครับ แกะกาบมันออกนะ นี่ อันนี้คือปอกที่สวน ปึ๊บ ปึ๊บ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ พร้อมแกงครับพี่น้อง